สวัสดีจ้า มาพ้อพี่การอีกแล้วมื้อนี้ พี่การเฮ็ดหยังวะติ เห็นบักอือตัวนี้ มันเป็นตานึ่ง มันเป็นตาเฮ็ดฟักทอง มันหน่วยตะเปาะดีทุกคน การก็เลยซื้อมาเนาะ ราคาบักอือหน่วยนี้สิอยู่ มัน 3 ยูโรกว่าเนาะ ก็สิประมาณ 150 160 บาทประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็สิควักเอาในออกแล้ว ล้างสะอาดแล้ว ใส่ไข่จักห้าฟอง น้ำตาล จริงๆแล้วเขาใส่น้ำตาลมะพร้าวเนาะ เฮาบ่มี เฮาก็ใส่น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บอิหยังก็ว่าไปเนาะทุกคนเนาะ แป้งข้าวเจ้าหน่อยหนึ่ง กะทิกล่อง เกลือของเฮาเนาะค่ะ เฮาจะค่ะ เฮ็ดขยำให้น้ำตาลนี่ละลายใส่ในไข่ แล้วก็กะทิ และทุกอย่างนี่เฮาจะเอารวมกัน แล้วเฮาจะมาเทใส่บักฟักทอง มัน เฮามารอเบิ่งกันว่า รอบนี้พี่การเฮ็ดมันสิแตกบ่ รอบก่อนพู้นเฮ็ดน่ะ รอบแรกออกมาดูดีอร่อย แล้วรอบที่สองแตกทุกคน แบบว่าเฮานึ่งไฟเฮากะบ่ถืกเนาะค่ะเนาะ กะบ่ถืก รอบนี้มาถ้าเบิ่งกันจ้ะ เสร็จ พอเฮาคั้นไข่กับอันน้ำตาลเข้ากันดีแล้วกับเครื่อง เข้ากันดีแล้ว ทั้งเกลือทั้งหยังเรียบร้อยเนาะ เฮาก็จะกรอง กระชอนกรองเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็จะเอามาเทใส่ในหมากอึของเฮา โอ้ เหลือหน่อยหนึ่ง เฮาจะเทบ่เต็มเด้อทุกคน เพราะว่าเวลาเขาสุกแล้วเขาก็สิอืดขึ้นมาตรงนี้เนาะ อืดขึ้นมาจนเต็ม เฮาจะตั้งน้ำให้มันร้อนเดือดก่อน พอเฮานึ่งบักอึไป เฮาจะผ่อนลงอยู่ที่ไฟกลาง แล้วพอ 15 นาทีผ่านไป เฮาจั่งค่อยเปิดไฟอ่อน 15 นาทีผ่านไป เฮาก็จะเปิดไฟอ่อนเด้อค่ะทุกคน อืดขึ้นมาแค่นี้เอง หรือว่าอาจจะยังบ่ทันได้เต็มที่ ค่อยดูต่อไปจ้ะทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อย สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว แต่ว่าเสียดายไม่ฟูขึ้นมาเต็ม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ดู แห้ง อุ้ย เสียดายที่ไม่ฟูขึ้นมาเต็มสวยๆเนาะ คิดว่าน่าจะพอ แต่ว่าไม่เป็นไร เท่านี้ก็โอเคแล้ว สวยงามค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ